ครับผมครับ สวัสดีครับผม KUNMAN GAME CHANNEL นะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม I Am Alive ใน part ที่ 3 นะครับผม ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในภารกิจเราต้องออกไปหายาให้เมย์กันนะครับผม เมย์คือหญิงสาวที่เราไปเจอระหว่างทางนะ แล้วตอนนี้เธอก็กำลังป่วยอยู่ โอเค อึ๊บ ซึ่ง ที่นี่น่าจะเป็นตึกร้างนะครับผม แล้วไอ้ยาที่ว่ามันก็อยู่บนยอดตึกซะด้วยสิ เดี๋ยวก่อนนะ ผมต้องไปตรงไหนเนี่ย ต้องลงใช่ไหมเฮ้ย กระโดดเกาะ อือหือ นี่ถ้าเกาะไม่อยู่แล้วก็ครับผม มีสิทธิ์ตกลงไปแน่ อึ๊บ ไปทางไหนต่อแล้วเนี่ย โอ้ อันนี้มีขวดน้ำ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เก็บสิ อ๋อ โอเค เก็บแล้วครับผม อ๋อ ไปต่อนะครับผม ไป เดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูด้านบนดีกว่า เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ข้างล่างนี่ต้องสไลด์ลงไปใช่ไหมเนี่ย แล้วกิ้ง กิ้ง เอ้ย มันไม่กิ้งแล้ว ตก ชิบหาย เอ้ย ผมเห็นอะไรอยู่ใต้กระไดนะครับผม ไหนไหนไหน ไม่มีทางเล็ดลอดสายตาเราไปได้ อะไรเอ่ย โอ้ เป็น painkiller นะครับผม โอเค มา ขึ้นตรงนี้ใช่ไหม อ๋อ โอเค มันก็ไม่ไกลสักเท่าไหร่นะ ตกลงมา คราวนี้เราจะต้องกะให้ดีๆนะครับผม แล้วก็ต้องกลิ้งออกทางซ้ายนะครับผม เพื่อที่จะไปเกาะท่อเหล็กนะ บืดอีกแล้ว โอ้ย ทำไมมันไม่กลิ้งหวะ <laughs> อึ๊บ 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 เอาใหม่อีกรอบ เอาใหม่อีกรอบ ขออีกรอบนะครับผม คือยังไม่ชินนะครับผม ยังไง เอานะ กลิ้งนะครับผม สไลด์ อึ๊บ เอาแล้ว เอาแล้ว เกาะ อ้าว เสือกไม่เกาะอีก โอ้โห รอบที่3นะครับผม <laughs> โอเค ไม่เป็นไร ความผิดพลาดจะสอนเราเองนะฮะ ขออีกรอบสิคราวนี้ต้องไม่พลาดนะ กิ้ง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 เกาะปุ๊บโอเคได้แล้วครับผม มา อึ๊บ แล้วก็ยังไง ปีนขึ้นไปใช่ไหม อึ๊บ รู้สึกว่าฝั่งขวาเนี่ยมันจะมี ไอเทมนะครับผมเดี๋ยวเราไปเก็บกันก่อนดีกว่า อ๋อความงกของเรานะครับผม เยี่ยม โซดาแคนเป็นน้ำโซดานะครับผม อึ๊บ ฮึบ โอเค เกมนี้เวลาเราปีนป่ายนะครับผมมันก็จะมีความเหนื่อยนะมันจะมีค่า stamina ลดนะครับผม โอ้ช่างเป็นอะไรที่ต้องแม่นยำนะครับผม
You want to just leave him here?
คือเวลาปีน ป่ายนี่เราต้องวางแผนให้ดีนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมได้ยินเสียงเหมือน คนพูดกันว่ะ
Telling you there's nothing we can do. It's been 2 days already. You smell his arm? It's rotting.
เฮ้ย คนครับผมคนเอาแล้วไง
Shit. Was his arm making that smell?
เดี๋ยวก่อน ผมแอบดูก่อนนะ
Okay, you're right.
มีกี่คนวะ
Hey!
เฮ้ย3 คน
Guy! Yeah, you! We don't like being surprised by
มี3 คนครับผม
out-of-town guests. So much for foreplay.
อึ๊บ เอาสิ
Hey, wait, no!
ไงอะไรอะไรอะไรอย่าเข้ามาเอ้ยเอาเหรอ ตัวดีกว่าเอาสิ แทงไส้แตก บางทีกระสุนปืนเราก็ต้องยิงนะครับผม คือถ้ามันมากัน3ตัวเราต้องเก็บก่อนเลยครับตัวหนึ่ง เพื่อเป็นการเขาเรียกอะไรอ่ะตัดกำลังมันนะครับผม ตอนนี้เรามีกระสุนอยู่1นัดโอเค ไปครับ อึ๊บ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  ฟ้าบ เยี่ยม ต้องไปทางไหนต้องขึ้นไปด้านบนใช่ไหม ได้เลย เรื่องปีนป่ายนี่เราถนัดอยู่แล้ว ฟ้าบ อ่ะ แล้วคราวนี้ไปทางไหนต่อล่ะเนี่ยฮะ ไหนดูซิ ตรงนี้หรือเปล่าเนี่ยผมเห็นทางอยู่ โอเคเดี๋ยวเราไปสำรวจกันนะครับผม ปุ๊บ เอ้ย
Looks like we got company.
เอ้ยไม่มาเยอะจังโอ้โห 4 คนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นพวก
Whoa, guys, take it easy.
เราต้องเก็บคนที่มีปืนก่อนนะครับผม ให้มันมา เข้ามาใกล้ๆก่อน
Obviously, our friend here has more balls.
ไอ้นี่ไอ้นั่นก็มีปืนจัดการมันก่อนแล้วก็จะเหลือไอ้ตัวมีมีดอยู่2ตัว
Hey, wait, wait, no.
ไงห้าวเหรอ
You win.
ตบกะโหลกซะ อะไร ปวดขี้เหรอ เฮ้ยนี่ยังไม่ตายครับผม ตายยังอ๋อตายแล้วครับผม ตายเรียบ มันมีตัวมีปืนอยู่2ตัวนะครับผมเราต้อง เก็บก่อนตัวหนึ่งนะแล้วก็ เก็บอย่างรวดเร็วอีกคนหนึ่ง ออกมาตั้ง4คนนะครับผมดีนะที่เรา เขาเรียกเรียนรู้ทักษะในการเอาชีวิตรอดของเกมนี้แล้วนะฮะ ไม่งั้นเราก็คงไม่รอดเหมือนกันครับผมยิ่ง part แรกๆนี่โอ้ถ้ามากัน4คนอย่างเงี้ยแล้วก็ตายครับผม painkiller ไปลุยต่อนะ ไปทางไหนล่ะ ไปนี่ตรงนี้มีทางเข้านะฮะ รู้สึกว่าตึกนี้จะมีพวก bandit เยอะมากเลยนะ อึ๊บ เอ้า
We're gonna give you a beating.
ส่วนนี้นะครับผมเขาบอกว่าให้เรากำจัดตัวที่ดูแลแข็งแกร่งที่สุดนะครับผมแล้วอีก2ตัว มันน่าจะยอมแพ้เองนะ เฮ้ยอย่าเพิ่งเข้ามา โอ้ยนี่เล่นในหัวโล้นก่อน
That's an empty gun.
อะไร โอ้ย เสร็จแน่ผม เสร็จแน่ผม โอ้เรียบร้อยครับ <laughs> โอเคไม่เป็นไรเอาใหม่นะ อ่ะ เดี๋ยวเราต้องเข้ามาปุ๊บเราต้องกำจัดไอตัวหัวโล้นก่อนเลยนะ คิดว่าตัวหัวโล้นน่าจะเป็นตัวที่เป็นหัวหน้าครับผม แล้วลูกน้องมันก็จะยอมเองเอ้ยทำไมมันวิ่งมาเร็วจังอะ อย่าเพิ่งเข้ามา อย่าเพิ่งเข้ามา เฮ้ยมันทิ้งมีดแล้วว่ะตบกระโหลกซะ ตบซะ เรียบร้อย โอเค เมื่อกี้พลาดท่าไปทีนึงนะครับผม คือมันเข้ามาจู่โจมเราเข้ามาชาร์จเราอย่างรวดเร็วเลยนะเมื่อกี้เนี้ยโอ้โหแบบแทบไม่ทันตั้งตัวครับผม เล่นเอาเสียเลือดเหมือนกันเนี่ยทำไปเล่นไป อึ๊บ ไปต่อไปต่อ เฮ้ยตอนนี้เรากระสุนปืนไม่มีแล้วนะเนี่ย แล้วถ้าเจอพวกโจรอีกล่ะทำไงเนี่ย หวังว่าคงจะไม่เจอแล้วนะ ไปทางไหนต่อเลยเนี่ย ทางนู้นเหมือนจะมีลำแสงครับผมน่าจะเป็นจุด save นะ นั่นไง ต้องขึ้นไปด้านบนนะ ปุ๊บ ตรงนี้ลักษณะว่าเหมือนจะมีลิฟต์อยู่นะครับผม ข้างในนี้เข้าได้ไหมเข้าไม่ได้นะ เข้าไม่ได้ก็ไม่เข้าครับผม ยังไงยังไง ต้องการน้ำมันนะครับผม2ถังนะ โอเคสรุปว่าเราต้อง ไปหาน้ำมันก่อนนะครับผมมา2ถังเพื่อมาเติม น่าจะเป็นเครื่องปั่นไฟหรือเป็นมอเตอร์ครับผมเพื่อใช้สำหรับการขับเคลื่อนลิฟต์นะ ผมคิดว่ามันไม่น่าจะอยู่ไกลนะฮะอยู่แถวๆนี้แหละ น้ำมันอยู่ที่ไหนนะ ตรงนั้นมีกองไฟอยู่ด้วยนะเอ้ยนี่ตรงข้ามเป็นไงน้ำมันเห็นเปล่า แล้วเราจะไปเอายังไงล่ะเนี่ย ไหนทางนี้ไปได้ไหมทางนี้ก็ไปไม่ได้นะครับผม สงสัยจะต้องปีนป่ายอีกแล้วล่ะสิ นี่ไง ปึ๊บ ไปสิโอเค แหม ปีนป่ายตายเป็นลิงเลยนะฮะ ปึ๊บ แล้วก็ลงด้านนี้ใช่ไหม ลงเลย ได้น้ำมันแล้ว1กระป๋อง แล้วไงต่ออ่ะ เดี๋ยวลองไปสำรวจด้านนี้ดูนะครับผม อึ๊บ อึ๊บ เอ้ยข้างล่างมีไอเทมนะแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะฮะ โอ้ย เห็นไหมเห็นไหม อ๋อตรงนี้จุดนี้ลงไม่ได้นะครับผม นี่ต้องลงตรงนี้โอเคเป็นน่าจะเป็นน้ำนะ เป็นขวดน้ำครับผม โอเคอย่างนี้เราก็ต้องขึ้นไปด้านบนใหม่อีกทีสิ แล้วก็ปีนป่าย เหมือนเดิม อึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ไป ปึ๊บลงมา ไหนดูสิเดี๋ยวเราไปดูด้านนี้กันนะฮะ มันจะมีอะไรหรือเปล่า มันจะมีอะไรหรือเปล่า เอาไงดีครับ จะขึ้นบนหรือจะลงล่างดี เดี๋ยวลองไปดูข้างบนก่อนแล้วกันเนาะ ตรงนี้ก็มีทางไปนะ โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะฮะ อึ๊บ เร็ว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  เอ๊ะมันก็กลับมาทางเดิมนี่หว่า ลักษณะใช่ไหม เป็นทางเดิมครับผม ใช่เป็นทางเดิมจริงด้วย ทางที่เราขึ้นมา ตรงนี้ก็ไม่สามารถที่จะไปต่อได้แล้วนะตัน เอ๊ะยังไง เนี่ยมันมีที่เกาะแต่ขึ้นไม่ได้แล้วนะ ไปต่อไม่ได้ครับผม โอ้ยเจ็บมือเจ็บมือ นี่เราย้อนกลับมาทางเดิมเหรอ อ๋อ ถ้าไปทางนี้ก็คือไปลิฟต์นะฮะ เอ้ยลงมาก่อนลงก่อนโอเค เดี๋ยวงั้นผมเอาน้ำมันไปใส่ลิฟต์ก่อนแล้วกันนะเอ้ยไปใส่เครื่องปั่นไฟก่อนแล้วกัน น้ำมันที่เราเก็บได้นะฮะ โอเคตอนนี้ก็เหลืออีกถังหนึ่งนะไปเดี๋ยวเรา ออกหากันต่อนะ เดี๋ยวก่อนนะครับผมแป๊บนึงอึ๊บ ไหนทางด้านนี้มีหรือเปล่า ผมว่า น่าจะอยู่ข้างบนเนี่ยแหละโอ้เดี๋ยวเราไปดูทีแล้วกันเนาะ อ่ะ อีกรอบนะฮะ ลองหาดูดีๆอาจจะเจอก็ได้ มา ต้องมาปีนป่ายทางด้านนี้เอ้ยนั่นไงนั่นไงผมเห็นแล้วผมเห็นแสงอยู่ด้านนู้นเห็นไหม อยู่ตรงข้างๆกองไฟอ่ะนะ รู้สึกว่าจะมีอยู่3ชิ้นนะครับผมไอเทม มาโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเอ๊ะทำไมมาตอนแรกถึงไม่เห็นป่ะ <laughs> มันมีน่าจะมีอยู่3ชิ้นนะครับผมน่าจะมีน้ำมันสักชิ้นหนึ่งอ่ะ เอ้ยฝั่งนู้นก็มีแสงเห็นเปล่า น่า แต่ว่ามันไปยังไงอ่ะ แต่ว่าผมว่าผมไปด้านล่างก่อนดีกว่า ปึ๊บ อ่ะ เร็ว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 เดี๋ยวเหนื่อยเดี๋ยวเหนื่อย ลงมาปึ๊บ ปึ๊บ โอเคทิ้งตัว เจอแล้วถังน้ำมันแล้วก็ อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ไปทางไหนต่อ ข้างล่าง เอ้ยตรงนี้มีทางขึ้นด้วยว่ะ ไปต่อได้ไหมไปได้นะฮะ ปึ๊บ แล้วมันจะไปโผล่ตรงไหนเนี่ยอ๋อ อ๋อเป็นจุดที่เป็นทางออกพอดีครับผม โอเคไป เดี๋ยวเราเอาน้ำมันไปใส่เครื่องปั่นไฟดีกว่า อึ๊บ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  รออีกนิดนะเม เดี๋ยวเราจะได้ ยารักษาโรคกันนะ ไหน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  เอ้ย รู้สึกว่าหลังคาลิฟต์นี่มันจะมี ถ้าดูด้วยสายตาน่าจะเป็นอาหารกระป๋องนะฮะ ดูจากลักษณะแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นไปเก็บกันดีกว่า ปึ๊บ ไหน แล้วเราจะขึ้นไปเก็บได้ยังไงเลยเนี่ย ขึ้นตรงนี้ก็ไม่ได้นะครับผม ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเดี๋ยวหมดแรง โอ้โห รู้สึกว่า จุดนี้นะครับผมจะเป็นจุดที่ต้องปีนกันแบบบ้าเลือดเลยนะ คือไกลมากอ่ะ ผมว่า เอ้ย เกือบแล้ว เสียววูบเลย แต่เรามีตัวช่วยปีนนะครับผมประมาณ3อันนะ เอาไว้พักแรง โอเค เดี๋ยวผมขอกลับก่อนแล้วกัน รู้สึกว่า ไม่ไหวครับผม คำนวณผิดพลาดไปนิดนึง เอาขึ้นไปสิ ขึ้นไป ขึ้นไป มันไม่ยอมขึ้นอ่ะ โอเค พักให้หายเหนื่อยก่อน โอเค แล้วไปต่อนะฮะ ตรงนี้ก็ไปไม่ได้นะ เนี่ยก็ผมเกมนี้มันเป็นอย่างนี้ถ้าหากว่าเราปีนผิดพลาดนะครับผม หรือว่าเรามองแบบลายผิดนะ เวลาเราปีนถ้าหากว่าเรามองลายผิดเมื่อไหร่ปุ๊บครับผม มันจะเป็นเหมือนกับว่า มันเสียแรงเปล่าอ่ะ แต่ถ้าเราไม่สามารถที่จะพักแรงทันนะ ก็จบครับผม ตกตึกตาย เนี่ย ในระหว่างปีนเราก็ต้องมองลายไปด้วยนะ ว่าเราจะไปทางไหนต่อ ปึ๊บ แล้วก็ขึ้น ปึ๊บ ขึ้นไป ขึ้นแบบรัวๆเลย ทันไหมเนี่ย จะทันไหมเนี่ย ผมต้องไปพักที่ฝั่งขวาได้นะครับผม ฝั่งขวาผมเห็นอยู่ อึ๊บ อะไรนิดเดียว อีกนิดเดียว จะหมดแรงแล้วครับผม ฮึบ โอ้ รอดครับผม
Shit.
อยู่ข้างหน้า นี่เอง
It looks like it's been damaged.
โอเค รู้สึกว่าตรงนี้จะมีทางลงด้วยนะ เดี๋ยวลองลงดูก่อนนะ มันจะไปไหน อ๋อ น่าจะลงไปตรงหลังคาลิฟต์อะฮะ ไปเก็บไอเทมก่อน อึ๊บ มา รู้สึกว่าจะเป็นโซดาแคนนะครับผม รู้สึกเส้นนี้มันจะ ต้องหาอะไรกินครับผม คือความเหนื่อยเรา มันจะเหนื่อยง่ายมากขึ้นกว่าเดิมครับ ถ้าหากว่าเราไม่หาอะไรกิน โอเค กินน้ำ เยี่ยม มันไม่เต็มไง ปึ๊บ ไป เดี๋ยวก่อนนะ ผมคิดว่าน่าจะมาด้านนี้แน่ๆเลยเนี่ย ตรงที่มีท่อสีแดงครับผม แล้วก็อาจจะต้องแบบ สไลด์ลงมาใช่ไหม โอ้แต่มันมีเหล็กเส้นด้วยนะฮะเต็มไปหมดเลย ตกลงไปนี่โดนเสียบแน่เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วอึ๊บอึ๊บสไลด์สไลด์สไลด์ปุ๊บเกาะโอ้ย นึกว่าจะไม่รอด
Pipe.
เดี๋ยวแต่ ความเหนื่อยของเรามันเริ่มลดแล้วนะฮะ
It's close.
ตาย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  ต้องพักก่อนแล้ว พักแรงก่อนกด E กด E สิวะ โอเค เกือบตาย ไปต่อครับ อ่ะ อึ๊บ ตอนนี้เราเหลือตัวช่วยปีนอยู่ก็แค่2ตัวเท่านั้นนะ ใช้ไปแล้วตัวหนึ่งครับผม เฮ้ย จะหมดแรงแล้วอ่ะ สวยแล้ว เอาไงดี ผมจะสไลด์ลงไปนะฮะ เพื่อที่จะเก็บไอเทมนะเพื่อความงก อ๋อ ขึ้นมาพักก่อน โอเค ทิ้งตัวนะ ได้ไหม เอาได้อยู่ อึ๊บ เกาะไว้ แล้วเราจะไปเกาะทันไหมเนี่ย น่าจะทันนะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เอา เกาะไม่ทัน ตกตึกตายซะงั้น เอาใหม่ เอาใหม่ อีกรอบนึง โอ้โห มาเริ่มตรงนี้เลยครับผม
Crate looks like it's been damaged.
เริ่มไกลเหมือนกันนะเนี่ย ทำเล่นไป โอเค ดีครับ ที่เราไม่ต้องลงไปเก็บไอเทมด้านล่างอีกทีนะ มา งั้นก็ เหมือนเดิม คราวนี้ผมจะไม่งกแล้วนะ ผมจะไม่ไปเก็บไอเทมแล้วนะครับผม เพราะว่า เดี๋ยวมันหัก จำได้ตรงนี้ สไลด์ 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 อุ๊บ เกาะ โอเค เยี่ยม
Good old pipe.
ทีนี้ผมจะไปเลยนะ ผมจะไม่งกแล้วนะครับผม
It's close.
เฮ้ย แรงเราจะหมดแล้วอ่ะ
I'd like to, but
กด E กด E
I can't do it from this position.
ใช้สิ โอเค เกือบตายครับผม เอ้ย นี่ต้องกินน้ำเหรอ โอ้ เอ้ย มันไม่เต็มอ่ะ ความเหนื่อยมันไม่เต็มครับผม ปึ๊บ ถ้ามันไม่เต็มนะครับผมแป๊บเดียวมันก็จะแบบเหนื่อยง่ายไงเกมเนี้ย อึ๊บ เร็ว เราต้องขึ้นไปพักด้านบนให้ได้ อีกอึดใจเดียวเฮ้ย จะหมดแล้วแรงจะหมดแล้ว พักก่อน โอ้ย เกือบตายครับผม ต้องหาอะไรกินก่อนนะฮะตอนนี้ไม่ไหวแล้ว กินน้ำเข้าไป เอากินไม่ได้ต่างหาก อะไรวะ กินอาหารกระป๋องก็ได้วะ โซดาแคนก็กินไม่ได้ ตกลงได้แค่นี้จริงเหรอ มันไม่อิ่มอะฮะ คือมันยังไม่หายเหนื่อย ไม่เป็นไรแค่นี้ก็พอแล้วมั้งผมว่า ค่อยๆไต่ไปนะ โอ้โหต่อไปนี้คือรายการ ต้องเกาะให้ทันนะฮะ สไลด์สไลด์หักลบอึ๊บโอ้ยเกือบแล้ว อีกทีนึง ฟึบ อึ๊บโอ้โหเสียวสันหลังวูบ เฮ้ยมันเหนื่อยง่ายว่ะ เฮ้ยขึ้นไปขึ้นไป เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปพักด้านบนให้ได้นะฮะเอาให้ทันนะครับผม โอ้ยพักก่อนพักก่อนไม่ไหวครับเดี๋ยวไม่ทัน ผมว่าไม่ทันแน่ๆครับผมมีตกตาย ตอนนี้เราเหลือตัวช่วยปีนแค่1อันเท่านั้นนะ ไหนดูซิตรงนี้มีอะไรให้เก็บบ้าง อะไรวะ มีน่าจะเป็นอาหารกระป๋องหรือเปล่า กินเลยครับผมโอ้เต็มแล้ว โอเคเลือดเต็มแล้วนะฮะไม่ใช่เลือด เลือดความเหนื่อย เอา <laughs> เมื่อกี้ นึกว่าจะปีนทะลุกำแพงมาแล้วฮะ ปีนทะลุพื้น รู้สึกข้างบนนี่จะมีไอเทมนะครับผมเราจะงกดีหรือเปล่าฮะ แต่ว่าถ้าเราไปเก็บมันก็ดีอยู่อย่างนะ เผื่อมันจะเป็นน้ำเป็นอาหารอะไรเงี้ย ช่วยเราได้นะฮะ ไอ้นี่มันปีนเก่งจริงๆเว้ย <laughs> เอ้ยเอ้ยมันหักมันหัก โอเคขึ้นไปพักก่อนได้ไหม พักเหนื่อยก่อนอ๋อเฮ้ย มีหักด้วยเหรอ ไปครับรีบไปรีบไป อยู่ข้างบนนี่เองครับผม โอ้ อีกนิดเดียวนะครับผมเราจะได้ยาแล้วนะ แล้วใครมันช่างเอาเสบียงพวก ยารักษาโรคเอาไปไว้ในกล่องสูงขนาดนี้ฮะ <laughs> ไปทางไหนทางนี้เหรอ อึบอึบ เร็ว จะหมดแรงอีกแล้ว มีที่พักให้ไหม ไม่มีครับผม ไปอีกนิดเดียว โอ้ย เร็วอีกอึดใจเดียว อึบโอ้ย โอ้ยจะถึงแล้ว ไป อึ๊บ ถึงแล้วนะครับผม เยี่ยมไปเลย อึ๊บ นี่ไงล่ะ
Antibiotics for May.
ยารักษา สำหรับเมย์
What's this?
รู้สึกว่าเราจะได้ไอเทมใหม่นะครับผมเป็น
Grappling.
ตะขอนะฮะ
They packed useful things in those boxes.
โอ้ แจ๋วครับผม <laughs> โอเคครับผมก็สำหรับใน part นี้นะครับผม I am Alive นะครับผมก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก็แล้วกันยังไงก็ฝากติดตามกันต่อใน
Now,
part หน้านะครับผม
let's get back to May.
เนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นกันเลยทีเดียวนะ อ๋อแล้วเราจะลงจากที่นี่ได้ไงวะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย